โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มคลึงหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลึงเน้นทีมเดียวครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งลาลิกาสเปนนัดแรกของฤดูกาลนะครับบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่เรอัลโอเบียโดครับ บียาร์เรอัลเนี่ยอุ่นเครื่องมา แปด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สาม เกมล่าสุด แพ้แอสตันวิลล่ามา ศูนย์ต่อ สอง นะครับ มาเซลิโนกุนซือคนเดิมเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นแกนหลักอย่างราฟามาตินนะครับ ตรงกลางเนี่ยไปได้โทมัสปาเตเซ็นฟรีมาจากอาร์เซนอลนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะได้เล่นเลยหรือเปล่า ที่เหลือก็ดานี่ปาเรโค เกราดโมเรโน นิโคลัสเปเป้ เยเรมี่ปีโน ทาจอนบูคาแนนนะครับ นี่เป็นตัวหลักๆ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เรอัลโอเบียโดน้องใหม่เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยการเพลย์ออฟนะครับ อุ่นเครื่องมา หก นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเสมอเลกาเนตมา ศูนย์ศูนย์ เวลโก้พาโนวิชกุนซือ ก็มีดานี่คาโวกัปตันทีมนะครับ ตรงกลางไปดึงเอาลูก้า อีลิชตัวเซิร์ฟ แล้วก็อีลาเชรามิดฟิลด์โมร็อกโกมาเสริมทีมนะครับ ที่เหลือก็โซโลมอนลอนดอนนี่เป็นกองหน้าตัวเก่าก็ยังอยู่กับทีมครับ ถ้านับรายการสำคัญเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป สองพันเอ็ด นู่นเลยครับตอนนั้นเล่นในลีกเบียร่าเอาชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง แล้วก็เพิ่งจะอุ่นเครื่องกันมาเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับ คู่นี้ก่อนเกมเบียร่าเป็นต่อเยอะแน่นะครับ เอาง่ายๆน่าสนใจครับ โอบิโดเลื่อนชั้นกลับมาในรอบหลายสิบปี จะทำได้ดีแค่ไหน ส่วนเบียเรอัลเนี่ยต้องบอกว่าเสริมดูน่าสนใจนะครับ ยังรักษาผู้เล่นตัวหลักๆไว้แถมไปได้ปาเตมาด้วยแม่ดูแล้วยังเหนือกว่าโอเบียโดเยอะพอสมควรนะครับ เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนัดแรกด้วยประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลครับเบียเรอัลจะเปิดบ้านชนะขาดถึง สอง ประตูประเดิม สาม แต้มแบบสวยๆนะครับ ให้เชียร์เบียเรอัลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย